สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชม เป็นวัวแม่ลูกนะครับ พร้อมย้ายบ้านนี่ เป็นแม่วัวไทยใหญ่ครับ แม่ท้องว่างแม่ตัวนี้ขาทกนะครับ เดี๋ยวให้เขาเดินครับ เป็นวัวแม่ลูก นี่ครับ ขาทกครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ เป็นลูกให้ลูกเก่งมากครับตัวนี้ดูครับแข้งขาใหญ่มาก แม่ท้องว่างครับดูครับ นี่เป็นลูกตัวเมียนะครับ แต่ลูกสวยมากครับแม่ท้องว่าง ขาทกครับ วัวอยู่บ้านกรวดครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ ดูลำตัวครับ ลำตัวแข้งขา นมครบเพียงแต่ ขาแข้งขาดำอยู่ครับนี่ หน้าสวยครับ นี่ ขาทกครับ ขาข้างซ้ายทกนี่ ลูกตัวเมียครับนี่ ลูกเก่งมากครับ ขาใหญ่ ตัวนี้เปิดไว้ที่65นะครับหรือว่า 65,000 ครับต่อรองได้นิดหน่อยครับ วัวแม่ลูก ชาโลเล่นี้ไม่เกี่ยวนะครับ อยากจะออกกล้องครับ ท่านใดที่สนใจก็ โทรมาได้เบอร์ที่ 0921747477 ครับวัวอยู่ บ้านกรวดครับบุรีรัมย์ครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้ครับเพียงแต่ลูกสวยมาก แม่ท้องว่างแม่ขาทกครับ ผมชอบลูกมากเลยครับ เห็นแกว่าถ้าแยกลูกก็30นะครับหรือว่า30,000ถ้าไปขาทกนี่ สวยแน่นอนครับ ให้ลูกเก่งมากครับตัวนี้ครับ ลูกแข้งขากระดูกใหญ่มากครับ ท้ายก็สวย ครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ